สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะไปขุดหญ้าที่เราปลูกไปเมื่อวานแต่ทุกคนก็ไม่เห็นนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิป เสร็จแล้วเราก็ไปกัน ไปขุดดินอ้าวลืม ลืมนี่เลย ลืมที่ขุดดินของเราไง เราต้องห้ามลืมที่ขุดดิน นี่ไป เอ่อขุดยังไงโอ้ ขุดเลย ก้า เมื่อกี้เราเราดำต้นไม้เราก็ยังเป็ดทำไมน้องถึงเหี่ยวงั้นเราวันนี้เราก็จะมาขุดน้องออกมาเลย เราไม่ต้องปลูกแล้วขุดออกมา มาเลย เดี๋ยวเราวันนี้น้องก็ตายแล้วเราก็ อ่ะเราขุดพอแล้วเนาะเดี๋ยวดึงเลยดีกว่า อ่าน้องออกมาแล้ว ทุกคนว้ายตายแล้ว ทุกคนทำไมน้องเป็นอย่างนี้ นี่แล้วเราก็จะเอาน้องไปล้างก่อน เอาน้องไปล้างก่อน วางน้องแล้วก็เอาน้ำในขัน แต่เราเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำเสร็จแล้ว เราก็เทนี้ เออผิดเลย เอาใช้ถ้วยอะไรดีกว่านะ ใช้ถ้วยมันอาจจะง่ายกว่า นี่เลย เราก็จะตักน้ำก่อนนะคะ เเดี๋ยวเราตักน้ำให้น้องเต็มก่อนดีกว่า เนาะ น้องเต็มก่อนอ่ะ โอเคเราตักน้องให้แค่แค่นี้นะคะ เพราะว่า เราก็จะไป กัน แล้วก็วางไว้ตรงนี้หรือว่าตรงนี้อ่ะตรงนี้ดีเนาะ เราวางไว้ตรงนี้จากนั้นจะเอาอันนี้ มาล้างจุ่มไปเลย จุ่ม ต้นไม้ตัวเองก็ต้องทำเองนะคะ ใช่ต้นไม้ของพ่อแม่นะต้นไม้ของเราวันนี้เราก็จะไปฝังน้องกันแล้วก็ต้องล้างน้องอาบน้ำให้น้องเป็นครั้งสุดท้าย ก็คือฝังตัวน้องเลย นี่ก็คือที่ที่น้องขุดนะเราก็จะมาฝังน้องกัน ส่วนส่วนในตัวเนี้ย น้องยังไม่เน่านะเราก็จะยังไม่ขุดน้องนะคะ มา ถึงเวลาที่หนูต้องตายแล้วนะลูกเพราะว่าตอนนี้หนูตายแล้วนะ สนุกเฮ้ยทุกคนเราเพิ่งมาสังเกตนะคะเราเห็นรากน้องค่ะ เอ้ยตอนที่เราขุดมานะเรายังเรายังไม่เห็นรากน้องเลยเพื่อจะรากน้องตอนที่เราไปไปขุดขุดมาฝังใหม่เราเรายังไม่เห็นรากน้องไม่ตอนนี้เราเพิ่งมาเห็นรากน้องเหรอคะ โอเค ต้องฆ่าน้องทิ้งก่อนเพราะตอนนี้น้องน้องเขาเหี่ยวเฉาแล้ว มา ออกไปสิจ้า เอาผิดด้านอีกโอ้ยลงซวย เออ มาขุดน้องกัน ฝังน้องนะเราก็จะทำวิธีให้น้องนะทุกคน เราก็จะทำวิธีให้น้องเลย เพราะว่าน้องตายแล้ว อ่ะจากนั้นเราก็ไม่รู้ว่าน้องจะพูดดีเปล่าแต่ขอให้พูดดีอ่ะ อืมไม่พูดดี ช่างจ้า ไม่ไม่พูดดีก็ช่างมันเพราะว่าแล้วแต่มึงอะ <laughs> อีดอก ขำ ขำเฮียมันตู่มึงดิ <laughs> ขำมาก ขำสุดๆ คนนี้ขำสุดๆเลย คือขำสุดๆแล้วค่ะอีดอก หน้าที่กูก็ต้องทำเนาะ เดี๋ยวเราจะปิดน้องแค่นี้ก่อนเนาะ เราจะปิดตรงรากน้องนะคะว่าเราจะไม่ให้ ใครเห็นหูน้องนะ ตุ๊บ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  แล้วก็ทุกคนเห็นไหม นี่เห็นเนื้อดินนี่ก็อะไรไม่รู้ ดู อืม ติดเต็มขนาดนี้ ยังไม่อะไรเลยเนาะ แล้วเราก็จะมาราดน้ำศพของน้องน้ำที่น้องชอบน้ำดิน <laughs> น้ำราดของน้องเมื่อกี้ราดให้หมดแล้วเราก็จะไปเอาดอกไม้มาให้น้องกัน ไปไปเอาดอกไม้ เอ้ยงั้นเราไปเอาเพื่อนให้น้องดีกว่านี่เอ้ยลืม เลยดอกไม้ของน้องดอกไม้ของน้องก็คือ นี่เลย ดอกไม้ มา เอาดอกไม้ มันก็น้องก็เหมือนของคนเขาต้องมาโรยโรยศพใช่ไหมของน้องก็ต้องโรยศพ มีชีวิตเหมือนของเราแต่ว่าตอนนี้น้องตายแล้ว เราก็ต้องทำใจ เพราะตอนนี้เราจะมาทำอะไรต่อ เออเราก็จะมาติดปูนก่อนนะเพราะเราจะเอาปูนมาฝังน้องตรงนี้เลย แล้วเราก็จะติดชื่อน้องด้วย ว่าน้องชื่ออะไร เออแต่ว่าตอนนั้น เราก็ชื่อน้องนะน้องชื่อว่าน้องบิกกี้แต่ว่าตอนนี้น้องตายแล้วก็เลยต้นบิกกี้นะแต่ว่าตอนนี้น้องตายแล้วก็เลย เสียใจนิดนึง เพิ่งตั้งชื่อให้น้องเมื่อวานวันนี้น้องก็ตายแล้ว เพิ่งตั้งชื่อให้น้องแค่สองสัปดาห์เอง น้องก็ตายแล้ว ขอทุกคนช่วย เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ น้องจะตายแล้วเนี่ยน้องตายนี่คือวันที่น้องต้องเสียอะไรไป ไปเลยอ่ะ เราไม่อยากให้เกิดแบบนี้เลย อืม คือวันที่น้องต้องจากไป แล้วก็จะเอาศพน้องออกมาเลย จ้าดา แล้วก็จะทำวิธีน้องอย่างนี้ก็คือ ไอ ทำวิธีน้องอย่างนี้เลย ทำวิธีอย่างนี้เลย ให้น้องเข้าไป น้องก็ต้องโตเองแล้วใช่ไหม เนี่ย เสร็จแล้วค่ะ งานศพของน้องเราก็จะมาล้างอันนี้กัน มา ตอนนี้เราก็จะไปขอยืมของเพื่อนข้างบ้านดีไหมเนี่ย เราถามตัวเองก่อนนะว่าเราจะไปยืมเพื่อนข้างบ้านดีไหมเพราะว่าน้ำบ้านเรา ใช้ไม่ดีแล้ว ไปยืมเพื่อน เราไปยืมเพื่อนข้างบ้านดีกว่า คิดแบบนั้นอะ ยืมคน ยืมคนที่อยู่ข้างบ้านดีกว่า ใช้ดีกว่า โอเคเราไปยืมคนที่อยู่ข้างบ้านดีกว่า เออฉันขอยืมหน่อย ได้ไหม ได้เหรอเออเออเออ ทุกคนก็จะ เห็นสิ่งที่เราทำ อยู่เนาะ ตอนนี้เราล้างน้องอยู่ เราก็ต้องจับตาน้องด้วย เออคุณ เราล้างเสร็จแล้ว เออ แล้วก็จะเอาไปเก็บ ขอบคุณ เอาไปเก็บ ทำไง เออพอนึกออกแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน รอแป๊บหนึ่งเอ๊ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ไอ้ทุกคนเรากลับมาแล้ว นี่ค่ะน้ำของเรา เต็มลิตรแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ กี้เราไปเติมน้ำมานะ เราก็จะมาล้างจานกัน มา ล้างจานกัน เอ่อที่ล้างจานของเราไม่ใช่มีแต่คนถามเยอะอยู่นะ ที่เราที่ล้างจานนะคะ ที่รองถ้วยเนาะนี่ก็เป็นที่รองถ้วยนะ พวกรองช้อนรองถ้วยอะไรเงี้ย อืม เออแล้วก็รอสักครู่นะคะทุกคน อ่ะทุกคนเรากลับมาแล้วนะคะนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะมาล้างนะ นี่ก็คือของที่มันเละนะคะแล้วก็จะมาล้าง มา อันดับแรก นี่เลยค่ะ นี่นะ ที่ของนี้นะ จะเอาสบู่ สบู่ล้างจานน้ำยาล้างจานค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อย ล้างเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสะอาดเรียบร้อยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วล้างเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปเก็บ โอเค คนเมื่อกี้เราก็ ก็ล้างเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาเติมน้ำกันเพราะว่าตอนนี้น้ำเราลดแล้ว น้ำ น้ำเราก็จะเพิ่มลงมานะ แล้วใส่ทีนี้เพิ่ม น้ำสะอาด นี่คือสวนบ้านเรานะทุกคน นี่ค่ะ ทุกคนเห็นเราไหม <laughs> จะจบจบของชีวิตประจำวันของเรานะคะ บ๊ายบาย